เล้งแสตมป์ควง2ผู้บริหารเดอะลิตเติ้ลบีคลับร่วมเดินพรมม่วงเวที Idol Exchange พร้อมทัพนักแสดง เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาเวที Idol Exchange โดยกุ้งสรุดานิ่มพิทักษ์พงษ์เจ้าแม่ไอดอลจัดงานพรมม่วง ฉลองครบรอบ 50 ครั้งของการจัดคอนเสิร์ตซึ่งงานนี้ได้รวบรวมเหล่า ศิลปินนักแสดงซีรีส์และวง T-Pop ร่วมงานคับคั่ง งานนี้เล้งณัฐพลและแสตมป์พรวศินสองนักแสดงดาวรุ่งที่มาแรงก่อนซีรีส์วายลอยแก้วที่จะออกอากาศต้นปีหน้า ควงคู่มากับสองผู้บริหารคุณอังคารปรทังและคุณบรรจงจันเทพแห่ง The Little B Club สถาบันสอนร้องเต้น การแสดง The Little B Club ที่จะต้องมาแสดงในโปรเจกต์ซีรีส์เด็กวัยซ่าท้ามิติที่จะออกอากาศทางช่อง 9 แม่กดดี ช่วงเดือนมีนาคม 2568 พร้อมทีมนักแสดงและศิลปินวง บีเฟรนที่ร่วมแสดงมากันอย่างคับคั่งโดยงานนี้ผู้ดูแลโปรเจกต์ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ดร.วโรดมศิริสุข ชายแฮก นั่นเอง บรรยากาศภายในงานก็คึกคักไปด้วยเหล่า FC ที่ขนกันมาให้กำลังนักแสดงเพียบณศูนย์การค้า MBK Center ถือได้ว่าซีรีส์วายแนวพีเรียดเรื่อง ลอยแก้ว ลอยแก้ว First Love เป็นซีรีส์วายที่ค่อยๆมาแบบเงียบๆแต่เดินทางออกตลาดต่างประเทศอย่างที่ผ่านมาก็ไปเปิดตัวในงาน ACFM Asian Content Film Market เมื่อ 5-8 ตุลาคมที่เมืองปูซาน สาธารณรัฐเกาหลี เกาหลีใต้ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีรอบนี้เลยไปเปิดตลาดต่อที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งชายแฮกดร.วโรดมศิริสุทธิ์ผู้จัดซีรีส์เรื่องนี้บอกว่าดีใจครับ ถึงแม้ของเราจะเป็นมินิซีรีส์วายแต่เราพยายามชูความเป็นไทยแอบสอดแทรกซอฟต์พาวเวอร์อะไรที่เป็นไทยไทยไว้ในซีรีส์ลอยแก้วและคิดว่าในขณะที่เราไม่ใช่ค่ายใหญ่แต่เราเดินมาสวยงามและถูกทางตั้งใจให้ต่างประเทศรู้จักเราเยอะๆ เพราะเรามีจุดขายในแบบฉบับของเราและที่ผ่านมาเราเคยจัดสตรีมมิ่งกับแฟนคลับอินเตอร์ฝั่งลาตินสเปนบราซิล ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆซึ่งวันที่ 20 เดือนธันวาคมนี้ก็จะมีแฟนมิตรกับแฟนคลับอินเตอร์อเมริกา นี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เลยทำให้เราพยายามผลักดันซีรีส์เราออกต่างประเทศให้เขาเห็นวัฒนธรรมท้องถิ่นทุ่งนาการละเล่นของเด็กๆในอดีต การถ่ายทำตอนนี้ก็ถ่ายทำอย่างต่อเนื่อง ปิดกล้องภายในปีนี้ครับ ส่วนการรับชมน่าจะได้ชมกันต้นปี 2568 แต่จะเป็นช่องทางไหนบ้าง รอติดตามกันนะครับ ซึ่งเราตั้งใจให้ทุกคนที่ติดตาม สามารถติดตามและได้ชมซีรีส์วายลอยแก้วเรื่องนี้ได้ง่ายๆแน่นอนครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ และขอฝากคู่จิ้นเล้งแสตมป์ไว้ในใจของทุกคนด้วย และที่สำคัญขอบคุณนักแสดงทุกคน ทีมงานโดยเฉพาะผู้กำกับน้าหมูวลงกรจับใจที่เต็มที่มากๆ ซึ่งเราจะคุยกับผู้กำกับเยอะสุด คิดอะไรออกดึกดื่นยังไงเราจะโทรหาแล้วบอกเขาตลอด ว่าอยากได้แบบนี้แกก็ทำให้เราได้ออกมาดีมากๆครับก็ต้องรอติดตามและเป็นกำลังใจให้ผู้จัดชนิดที่แบบว่าทุ่มเต็มตัวเรื่องนี้ชายแฮกบอกเต็มที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมซีรีส์ไวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซีรีส์ไวพีเรียดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลอยแก้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไวซ่าท้ามิติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดอะลิตเติ้ลบีคลับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม BL ซีรีส์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม BL ซีรีส์ไทยแลนด์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลอยแก้ว First Love เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล้งแสตมป์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล้งแสตมป์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม9 Star Group เครื่องหมายสี่เหลี่ยม9 Star Group เครื่องหมายสี่เหลี่ยม YFO Real ขอขอบคุณ MICO Life Thailand IDX Entertainment Masterpiece Hospital Redline SRTET เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Idol Exchange 50 Anniversary เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Idol Exchange เอกมิโกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม IDX Entertainment เครื่องหมายสี่เหลี่ยม MBK Center เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิโคไลเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Master ไพเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Redline เครื่องหมายสี่เหลี่ยม IDX เครื่องหมายสี่เหลี่ยม TPOP เครื่องหมายสี่เหลี่ยม J-POP